สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ มีรถไถมือสองครับล็อตใหม่เข้ามานะครับนี่ เยอะมากครับผม ครับผม รถเข้าใหม่นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้นะครับ รถไถเข้าใหม่มีเยอะครับผม เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรเอาไว้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก นะครับ เซลล์ต่อครับ หรือเบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ คันนี้ L ห้าสิบ S P นะครับ สภาพสวยนี่เลย สภาพยังใหม่อยู่นะครับ นี่อีกคันครับผม สภาพดีครับ สภาพดี สภาพสวย อืม มีเยอะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับ นี่เลย สภาพโคลนก็ยังติดล้ออยู่นะครับ ห้าสิบ เอส พี เข้ามาหลายคันอยู่นะ อันนี้ก็ห้า ห้าสิบ เอส พี ครับผม ยังไม่ได้ล้างนะ ขี้ดินติดเต็มเลย แต่ว่าสภาพสวยนี่เลย นี่ครับผม สี่สิบแรงก็มี ห้าสิบแรงก็มี ห้าสิบ เอส พี มาเยอะอยู่ครับผม ฝั่งนี้ก็มีนะครับ รถมีเยอะครับผมเข้ามาดูที่ร้านได้นะ ที่ร้านอยู่บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม อยากดูรถรุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม หรือจะเข้ามาดูที่ร้านก็โทรนัดผมอีกทีหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรถที่ร้านอีกทีครับผม อันนี้ส่วนหนึ่งของทางร้านนะ นี่เลย ครับผม รถตัวเปล่าก็มีครับผม อันนี้รถตัวเปล่า สี่สิบแรงครับผม อันนี้ก็ห้าสิบ เอส พี ครับผม อันนี้ก็ เอส พี เข้ามาเยอะครับผม นี่เลย สภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เลย จะซื้อเงินสดเงินผ่อนก็สอบถามได้นะ ห้าสิบแรงราคาเขาจะอยู่ประมาณห้าแสนขึ้นนะ ห้าแสนขึ้นถึงหกแสนครับผม แล้วแต่คันแล้วแต่สภาพปีรถชั่วโมงการทำงานนะ ถ้าเป็นรุ่นสี่สิบแรง สี่สิบแรงราคาสี่แสนขึ้นครับผม ถึงห้าแสน สดผ่อนค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ นี่เลย หรือจะเป็นรถเกี่ยว รถเกี่ยวก็มีครับผม รถขุดรถไถครับผม มีหมดครับผมอยู่นี่ อ่ะ อันนี้ก็เข้ามาล้างนะ ล้างแล้วก็จะประมาณนี้ โอ้ คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วครับ สภาพสวยเลย ติดจองแล้วครับผม คันนี้ สี่สิบ เอส พี ครับผม คันนี้ก็สวยครับผม เรามาล้างก็สวยเหมือนกันครับสภาพสวยๆครับผม รถเข้ามาใหม่พนักงานเราก็จะเอามาล้างแบบนี้นะครับ นี่เลยไปดูฝั่งนู้นกันต่อ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรเอาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสาม หนึ่งหนึ่งหกหก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสามศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์แปด นะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ